มาซีมาราเรือประมงกันหายสนุกอย่างงานเราทำงานจริงเวลาไห้จรงจะได้เห็นฝุ่นยามวาเรายืดลำเลงนับเจ็เห็นได้สบุกตางเหียงยาตางยุบเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรมเละนอะไรมีเรียกไปน้ำไม่เรียกถึงจะงุ่า การว่ารเรายังรเล่นต้อเจอเห็ุใารสร้างปุกตาเพียงยางตายุบเล่นส,น,สน,าานุกยากว่าธรรมังเละนอะไรยงมีเรามีอยากใหน้ำให้เรียบ